คุณไฟจะสร้างเรือคล้ายๆของผมหรือ
โอเคทุกคน
ไฟจะสร้างเรือคล้ายๆของผมหรือ
ทุกคนผมเจอคนดัง ผมเจอคนดังคนหนึ่งเว้ย พวกคุณรู้ไหมใคร นี่เลย นี่มัน
หมอ
ด็อกเตอร์แจ็คนี่วะทุกคน นี่มันหมอแจ็คตัวจริงเลย
หมอแจ็คมาบำบัดคนที่ใช้
นี่มันหมอแจ็คปะเนี่ย
<laughs> คุณ
อะไร
คุณลองคุณลองไปดูอะไรนะ
นี่มัน หมอแจ็คไหมเนี่ย
คุณลองไปดูฝั่งของตัวเองดิ คุณลองไปดูฝั่งของตัวเองดิว่ามีคน
กูไม่สน กูสนแค่หมอแจ็ค
เฮ้ย
หมอแจ็คสวัสดีหมอแจ็ค
มาแล้วมาแล้ว
หมอแจ็คนี่วะโอเคทุกคน
หมอแจ็คควร
โอเค
รักษาผมหน่อยผมเหมือ
มีเด็กครับ หมอแจ็คไปรักษาหน่อย อีกอย่างนี่หมอแจ็คสร้างเรืออะไรวะเนี่ย
คุณ
เรือยาว8 เมตร
ติดไอ้นั่น โอ้ยตกใจ ไอ้นี่น้ำเพชรแน่เรือแปลกขนาดนี้
คุณลองดูดิคุณลองดูผมดิข้างๆคุณนะ
นู่ มึงดูข้างหลังนู่ มึงต้องดูข้างหลัง อ้าวอยู่ไหน มึงดูของกูเนี่ย ดูเรือกูก่อน
คุณ
ใครวันนั้นน่ะ โอ้เรือบินได้
หมอ รักษาหน่อยมัน
อะไรบอก
หมอแจ็คมันพงเก่าแล้ว
จะเรื่องเราผมหน่อยสิ
What the heck
หมอแจ็คอะ
โอเคกลับ
แจ็คออกแล้วเหลือแค่พวกเราอะ
อีซีไรบ้าอีซีไรบ้าเด็ด
หมอแจ็คทนไหม หรือว่าหมอแจ็คทนไม่ไหว
ไม่ใจไม่ไหวกับ
เพราะ
ไม่ไหวกับเรือใคร
หมอแจ็คลืมไปซื้อยามาก็เลยออกเกมไป โอเคนั้นกลับไปเปิดคลิป
ไปหายา หามังกรมาให้
นั้นเดี๋ยวกลับไปเปิดคลิปต่อ
เฮ้ยคุณด้วยคุณหัว
คุณอยู่ไหนนะ คุณอยู่บนไหนนะ
อยู่บนหัวคุณ
ไหนวะ
ใครมาสร้างเรือวันนี้ออกมา
เฮ้ย อะไรวะบึก อะไรวะนู่น อะไรวะ อยู่บนหัวเหรอ
เฮ้ยเปิดที่เดี๋ยวคุณเปิดที่มาเดี๋ยวผมจะ AFK อยู่ข้างบนนี้แล้วบอกให้ คุณเงยหน้า
เนี่ยผมก็กดเปิดคลิปแล้วก็เอ่ยหน้าไปแล้ว มา นั้น
ด้วย
มาเปิดคลิปเลยนั่น มา รีบมาเร็วมึง
อะไรเนี่ย
มา
งั้นอะไร
จะค้างตายแล้ว
ทำไมต้องเหนื่อยนี่
สวัสดีครับทุกคน เรากลับมาในแมป
โน่
วันนี้พวกเรากลับมาในแมปนี้อีกแล้ว ก็จริงๆผมไม่อยากมันจะมาเล่นหรอกแมปนี้แต่ไอตัวที่อยู่บนหัวผมมันอยากให้เล่นนะ ผมก็เลยต้องเข้าตามอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่เลย ว่าแต่นี่เรือผีอะไรวะเนี่ย
คุณไม่ได้อยู่บนหัวคุณแล้วตอนนี้ผมออกไปทะเลแล้ว
ไอ้นู่นลอยไปแล้ว
กูเลิกแล้วที่กูด้วยกูมีเฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
ไหนว่าเฮลิคอปเตอร์มึง
ตอนนี้เราเจอหมอแจ็คซะด้วย
หมอแจ็
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
คออกเกมแล้วด้วยเสียใจ
คุณ
มีน้ำเลย โอ้ยทิมตูดคนนี้
คุณดูข้างบนหัว
ไป
ไม่เห็นเลย มาวันนี้เราจะมาบอกสูตรของไอ้น้ำจิ้ม
เปิดตัวคนเปิดไม่ได้
มาขาย
ไปแล้วนะไปได้กูไม่ทำให้แล้ว ถ้าคุณบอกหืดกูไปแล้วไปแบบรวดเร็วเลย
ผมมาขายนั่นมา ขายสูตรให้ ขายสูตรของคุณน้ำเพชร
เฮ้ย ถึงเกาะสุดท้ายถึงเกาะสุดท้าย
ต่อยหน้า จูต่อยหน้าไอ้น้ำจิ้ม
มา นี่สำหรับใครอยากรู้
มาแล้วพวกเรามาแล้วพวกเรามาแล้ว
รีเซ็ตอยู่เขียนอะไรข้างใน
นี่
ไอ้กุ้ยจ้า เอ้ยเลิก
ใครจะไปเลยไหม
โอ้ย
ลม
อะไร
ปุ้ยแม่ปุ้ยผมปุ้ยพ่อปุ้ยแม่มึงอะ
ถ้าผมตัดต่อคลิปผมจะเซ็นเซอร์คำเมื่อกี้ดีกว่า
อุ้ย อุ้ยไม่มึงอุ้ยโอเคคุณตอนนี้ผมขอย้ายฝั่งนะผมขอคิวไปตรงนี้
ตอนนี้ ควรคนอยู่ เขา
ตอนนี้จังหวะนี้มีคนก่อกวนคนหนึ่งคนนะครับ
เออ ตอนนี้ผมติดตรงนี้ติดแงกเลยนะครับจุก ไปอยู่ตรงนู้นดิ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
นั่นไง เฮ้ยคุณผมหลุดเกมคุณผมหลุดเกมว่ะ
ตายเลยแม่ ตาย
คุณอย่าให้ไอเด็กเด็กนั่นเข้ามาเล่นด้วยนะ
ผมก็ไม่อยากให้มันมาเล่นเนี่ยแต่มันมาเล่นเอง
ผมสร้างเรือนะคุณอยู่ดีๆเขามาตั้งธงเฉยเลย
ตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่สีฟ้านะ คุณปิดคลิปแล้วเปิดคลิปใหม่ไป
ไม่เดี๋ยวไม่ได้เห็นช็อตที่เจอหมอแจ็คอีก
โอเคก็ได้
หมอแจ็คออกแล้วนะ
เฮ้ย มึงจะเชิญกูตอนไหนเนี่ย แต่ตอนแรกเว้ยตอนแรกผมได้ถ่าย
นายจ๋าแก
ผมถ่ายไว้ทันหมอแจ็คนั่น
เย่ ไปสีขาวดีกว่าไปสีขาวดีกว่า
โย่และนี่คือสิ่งจากหมอแจ็คยิงจะร้องเหมือนมึงบอกแฮก แล้วก็อะไรต่อนะ
เจ็ดเซิร์ฟ
ผมว่ามีคุณไฟคนเดียวนี่แหละที่จำได้ดีกว่าเพื่อนเลยเฮ้ย กูกดเริ่มตอนไหนบักฮาเฮ้ย
ตอนนี้นะครับผมคือกรรมการที่กำลังดูคนสองคนกำลังหาเรื่องกันอยู่ครับ
มึงลงมานี่เลย
แล้วมีคนคนหนึ่งที่กำลังขับเรือออกไป
ถ้ามึงไม่ลงมา
เยอะแล้ว
มึงก็ไม่ต้องอยู่ในคลิป
กูจะอยู่ได้ไงกูปีนกูไป
มึงก็รีเซ็นดิมึงมีสมองไหมมึงก็บินลงมาดิวะมึงมีสมองไหมนี่
ก่อนสุดท้ายก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวกูบินไปก่อนสุดท้ายก่อนแป๊บนึงนะ
มีสมอง
<laughs> กูมีบังกสุดท้ายแล้วหมุนเป็นเบเบแล้วผมเนี่ย
คุณน้องแม็กซี่ที่สมองเหรอ
มีปุ่ม reset ให้พ่องมึงดีวะ แต่มึงไม่ยอมกดเนี่ย มีเพื่ออะไรถามหน่อยถ้ามึงไม่กด เอ้ย
ไม่เดือด มาแล้ว แม่อยู่สีอะไรเนาะ
ไอ้นี่กวนตีน
โอเคขาว
มีคนกวนตีนกูอีกครั้งหนึ่ง
เซนเซอร์ด้วยนะ
ไม่ต้องเซ็นเซอร์เพราะใน YouTube มีคนพูดบ่อยกูไปแล้วกูไปแล้ว บินลอยละลิ้วปลิวละล่องไปแล้ว บินละล่องไปแล้วบินละล่องไปแล้ว
เฮ้ยคนผมเห็นแบ็ครูมด้วย
แล้วเราสีมั่งอ่ะ
โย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 
แบ็ครูมอีกแล้วแม่งมันตกแบ็ครูม
หัวผมตกแบ็ครูมแทน
อุ้ยเวรกรรมมึงตกลงไป ตกลงไปดิวะตกลงไป โอเคกูไม่อยากบินแต่รู้สึกอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เลยวะเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
คุณ
บินกลับไป มึงบินไปไหน
เหมือนตกแมงขี้อ่ะคุณ
มึงบินไปทางนู้นมึงบินไปทางนู้น
คุณคิว
อีกนิดเดียว
คุณคิวตายเหอะ
อีกนิดเดียวไม่นิดเดียวแล้วเด็กอยู่โคตรไกลเลย อีกนิดเดียวก็จะถึงโอเคกูยอมกูยอม
เฮ้ยคุณตัวผมตัวแขนผม
มาเปิดคลิปเร็วดิวะ7 นาทีแล้วนะยังไม่ได้เปิดคลิปเลย7 นาทีกว่าแล้ว อะไรของมันวะ ฮะ ผู้ชมใครงงมั่งว่าอะไรของมันวะผมถามนะ ใครว่ามันอีหยังวะส่งคอมเมนต์มาด้วยแล้วกัน แล้วก็มีคนบ้ารีเซนต์ แล้วกูก็ไม่สามารถเอาอะไรมาเสกได้เลย
ว่าคุณตกแมปแล้วไงล่ะ
ไหนดูดิ
มึงดูดีอะไรก่อน
ไหนดูดิ กดผิด ไหนดูดิ
ในวันนี้นะครับเราจะทำเรือที่มันเป็นคนบ้าบ่อยนะครับเนี่ย
อย่าทำบ่อยเถอะ
ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะ
เรือมึงกูจะขโมย หยอกหยอกไม่ขโมยหรอก
ทุกคนน่าจะรู้อยู่นะว่าเรือนี้มันเป็นเรือคนบ้าชนิดไหนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่
มึงก็บ้าอยู่แล้วแหละ มึงบ้าที่สุด
ในวันนี้สำหรับเรือของคนบ้านะ
ในคลิปเนี่ยมึงบ้าว่ะเพื่อนแล้วในคลิป
กูบ้าเพื่อน ไม่ใช่กูก็บ้าไงกูเมากัญชามาหรือเปล่าไม่รู้
เตยเฮก เดี๋ยว
หนู อย่ามานั้นเพราะผมมีอันนี้อยู่ยังไงล่ะผมได้ทำน้ำ
คนกดบันทึก
กระโดนแบด
มาเดี๋ยว เอาเลยเอาลูกโป่งด้วยว่ะเวลาตก
ใครเห็นผม จำเป็นที่ต้องอู้ เรือดำน้ำรุ่นนี้ตกปุ๊บตายปั๊บ
ไหนไปดูเด็กใหม่ดิ
มันอยู่ไหน
เฮ้ยเด็กใหม่มาหน่อยเด็กใหม่แล้วเดี๋ยว
เด็กใหม่อยู่ไหนนั่นไงนี่ใช่ปะ นี่เด็กใหม่ไหมนี่
นี่กู อันนี้กู ไม่ได้เด็กใหม่
<laughs> เด็กใหม่อยู่ไหนเนี่ย
เด็กใหม่อยู่สีน้ำเงิน
เอา เราอยู่สีขาวเว้ยเด็กใหม่
เด็กขาวมึง
น้ ไม่ได้มาสีน้ำเงินหน่อย
โอเคเดี๋ยวเต็มตัวกดเริ่มให้ทันทีนะ
รีบหาเข้าสีขาวเลยเข้าสีขาวเข้าทีมสีขาวเลย เฮ้ยกูไอเวนไอเวน มึงกวนตีนกูจริงๆ
ไปที่จุดอื่นแล้ว
มึงบ้าตลอดกาลจริงในคลิปเนี่ยมึงบ้าตลอดกาลเลย ดู
หมุนเป็นเบเบ หมุนเป็นเบเบเลย
โอ้ ลงได้แล้วลงได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว กูหมุนตลอดกาลเลย
เนื่องจากความแหลกผมหลุดเลยไอ้เหี้ยแหลก
ใครว่าพูด
ไอ้เหี้ยแหลกแล้วแล้วแหลกเราได้
อ๋อไอไฟนี่เอง
ไอ้ไหว
<laughs> แล้วคุณจะให้ผมเรียกว่าอะไรเรียกคุณปกติเรียกไอ้ฝอยเรียกไอ้ไฟคุณจะเรียกผมอะไร
ไป เรียกปกติเขาเรียกไฟไฟเว้ย
แต่ผมไม่ เรียกมันว่าไอ้ไฟว่ะเพราะเวลาผมเรียกมันมันไม่ยอมตอบเลยเพราะผมเรียกมันว่าไอ้ผมเรียกมันว่าไอ้ฝอยปุ๊บตอบทันทีเลย
เร็วกดเริ่มเร็ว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 ไอ้เด็กไงกดเริ่มหน่อย
ไม่ผม
อีกคนนึงมันก็
ซัก
อีกคนนึงมันก็
คุณอยาก
มัน
อีกคนนึงมันก็หายจริงนะ
หายจริง
ทำไมพวกเรามีแค่กันสามคนมีแค่กันสี่คน
ไอ้ฝอย
แค่กันสี่คนวะ
ไฟพ่อไฟแม่มึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยต้องเซ็นเซอร์ตานี้ต้องเซ็นเซอร์ตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อน
เดี๋ยวช่องผมกลายเป็นช่องมีคำหยาบอีกแล้ว
เซ็นเซอร์ว่า ว่าด่าคำหยาบไปเป็นคนส่วน
จริง ช่องคำหยาบเยอะจัด
เล่นเกมเป็นเล่น
คลิป คือผมไม่มีคลิปผมไม่มีคำหยาบตั้งแต่คลิปไอ้นั่นแล้วตั้งแต่คลิปแรกจนมาถึงคลิป ไอ้ป๊อปปี้ไอ้อะไรนะไอ้เทเลท็อปบี้นั่นเหรอ ที่ทูบพูดครั้งพูดคำหยาบครั้งแรกในคลิปไอ้นั่นแหละคลิปของ3คนครั้งแรกเลยใน map ไอ้นั่น map ที่มีค้อนจอมพลัง เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วเวรกรรม
แล้วคุณจะไปรู้เหรอนะว่าผมน่าจะเป็นบ้ากับไอ้กาวเวทเปรตนี่แหละ
ถ้ามึงเป็นจะเป็น
ผมเริ่มติดตามแล้วผมเริ่มติดกาวแล้ว
นี่
คุณลองดูก่อนว่าผมเริ่มติดกาวตรงไหน
แปลกๆแฮะ
กาวเวอร์ชันต้น
กาวได้เลโก้ได้
ขี่ไม่ได้แล้วเรือเวรจังไรทีนี้เหลือจุดแค่นี้
จุดจบอยู่แค่นี้แหละไปสักเกียง นึกว่าเจ้าของเจ้า นึกว่าสิ่งไปเอาอันนี้เลย
เออ กูถามอะไรหน่อย พวกมึง กูอัดคลิปทีนึง พวกมึงไม่แนะนำมั่งเลยวะ ไม่เปิดคลิปมั่งเลยเหรอวะ
ขี้เกียจอะ ผมก็ได้
ใครบอกให้ผมเปิดคลิปบ้างก็ แชร์หนึ่งนะ
กูบอกมึงตั้งนานแล้ว มึงไม่ยอมเปิด ไปอยู่บนฟ้าอยู่ได้
ไงกูลอยอยู่บนฟ้า
นั่นไง มันใช้กาวทีเดียวมันเมากาวจริงเลยสรุป
มันเมากาวแล้วมันเล่นเลโก้หรือเปล่าคุณ
ไม่รู้ ไททันหรือเฮ้ย เฮ้ย คนนี้คุ้นๆนะ เห็นอยู่ในคลิป เฮ้ย ผมเป็น FC คุณนะครับ คุณลืมชื่อแล้ว
มาดูเรือดำน้ำของผม
จิบหายแล้ว จิบหายแล้ว
เดี๋ยวน้ำจริงฮะเดี๋ยวน้ำจริงมันต้องติดเทอร์โบด้วย
จิบหายแล้วจิบ หายแล้วหัวล้านเลยโดนทีเดียวหัวล้านแล้วกู หัวล้านแล้ว กูขาขาดแล้ว
จริงว่าน้ำมันต้องติดเทอร์โบด้วย
กูขาขาด กูพิการแล้ว
เรือดำน้ำได้เวลาเข้าไปจับโปเกมอนแล้ว
กูไม่เหลืออะไรแล้ว กูไม่เหลืออะไรแล้ว กูทั้งขาขาดแล้ว กูพิการเรียบร้อยแล้ว กูกำลังจะตาย แขนขาดแล้ว มือแขนขาด แขนขาด ระเบิดตูมเลย
คุณผมได้เวลาไปจับโปเกมอนแล้ว
อย่าจับไอ้โปเกมอนไอ้นั่นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หยุด โอเค เปิดคลิปต่อ ใครวะ
เดี๋ยวนะ ไม่เปิดคลิป
ถามหน่อยว่านี่คือเรือใช่ไหม
ใช่
แน่ใจว่าเรือคุณเนี่ย เรือบ้านใครเป็นแบบนี้เนี่ย ต่อไปนี่ก็ยังไม่เลิกกับเรือกาวเลยเนี่ย มึงเป็นอะไรฮะ
มันติดกาว
มึงออกจากกาวได้แล้วเถอะ ยังไม่เลิกเลยเหรอ
เรือที่แท้จริงอ่ะคุณเรือที่แท้จริงมันต้องติดเทอร์โบ อะไรนะ
มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
สุ่มได้ ไม่เรือที่แท้จริงมันต้องติดเทอร์โบด้วย
ไม่แท้จริงแล้วเลย เรือที่แท้จริงมันน่าจะไม่อุบาทขนาดนี้นะ
คนเล่นวิ่งแสงเรือ
ไอ้ซี่ต้นแม่เหยียก
บ้าน
แม่เหยียกแค่มึง
อะไร
เดี๋ยวมึงจะ
อะไร
เสกอะไรเนี่ย
มัน
เดี๋ยวแป๊บนึง มึงจะจับอุ้ยเฮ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 ้ยมึงทำอะไรกูนี่เดี๋ยวหยุดดิวะ มึงมีถุงบอยให้กูทำไม
ได้เวลาไปจับทันจิโร่แล้ว
เดี๋ยว มึงจะไปจับทำไมทันจิโร่
คุณลองดู <laughs> คุณตีคุณตีหมันได้ง่ายมากเลย
เสียมันนะ
เดี๋ยวการติดเทอร์โบ
คุณอี ช่างมันคุณกี่วัน
เฮ้ยมา <laughs> ช่วยไม่ทันตายไปหวันก่อน ช่วยออสการ์ไม่ทันจมน้ำตายก่อนเดี๋ยวทำไมคุณไฟไปไกลจังวะ
ตอนนี้ผมมาถึงที่จุดสุดท้าย
เฮ้ยคุณไฟหรอคุณน้ำเพชรทำไมไปโคตรไกลเลยวะ
ผมมาถึงจุดสุดท้ายเรียบร้อย
ยังไม่ถึง10ยังไม่ถึง15วิมันไปถึงแล้ว
ถึงจุดสุดท้ายไปจุดตรงกัน
โอ้ยอ่ะ เฮ้ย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 
คุณกี่หมันคุณกี่หมันคุณกี่หมันเป็นไงบ้างเทอร์โบของผม
ได้เวลาไปจับ อสูรแล้ว ได้เวลาไปจับ
เอ้ยมึงจะได้เหมือนนั้นทำไมอ่ะ
ได้เวลาไปจับดาวอังคารแล้ว
เดี๋ยวอะไรนะ
เฮ้ยผมเสร็จวันผมเสร็จแล้วนะผม
จับ
เฮ้ย
ไปสู่จุดเริ่มต้นแล้วนะ
ใครว่าทักมาเนี่ย
ได้ของ ด้วยทุกอันเลย
ใคร
ได้ของทุกอันเลย
ว่าทักมาเนี่ย โอ้
ทักมาเหลวตัว ทักมาแบบไม่รู้ตัว
โอ้ย
คุณยี่หมัน
ไอ้เข็มมันทักมา
คุณยี่หมัน
ไอ้เข็ม ใครใครไอ้เข็ม
เข็มปะทู
ไอ้เข็มเย็บผ้าทักมาอีกแล้ว
เข็ม
เดี๋ยว
กวดคลิปอยู่มันจะทักมาทำไมเนี่ยไอ้บักฮานั่น
เข็มปะทูใครจะไปรู้จะอยู่ในรู้อยู่ในเข่ง
โว้ว มาดิว่ากูสู้ตายกูไม่สู้ตายกูจะตายจริงแล้ว กูจะตายจริง
ถ้าคุณสู้ตายคุณรีบเสียเกลือด้วยล่ะผมจะมีของฝากให้
นี่ fuck you ไม่ใช่
ผมจะมีคนอีกแล้ว
จำได้เวลาในทวิตเตอร์ผมส่งของขวากไปให้
แล้วผมก็พิมพ์ไปว่าผมคุณฮิหมันและก็คุณฝอยติดตกแบ็ครูม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้แค่สมมุติ
เออ
อันนี้มันเป็นแค่ชื่อ
ไม่ใช่
ถอนอยู่
ไปคิมหมัน ไปคิมหมันน้ำจิ้ม ผมผิดคนเดียวเนี่ยผมชอบเล่น
คุณไฟไม่แฟร์ว่ะเพื่อนแล้วผมขนาดมันด่าผมว่าไอ้คำมันผมยังไม่ด่ามันเลยเพราะผมด่ามันว่าไอ้ฝอย เพราะมันด่าไอ้ฝอยปุ๊บมันด่าทันทีเลย
คุณเมื่อไหร่มึงจะได้มึงเมื่อไหร่จะเจ๊ด้วย
กูจะตาย เรือกูเหลือแค่นี้ เรือกูอยู่เหลือแค่นี้แต่ผู้หัวล้านด้วย
ถ้าคุณรีบที่มานะคุณจะได้เจอของวิเศษที่ผมจะติดให้แน่นอน ไม่ใช่ปืนใหญ่ ไม่ใช่
เวนกรรม
ผมจะติดปืนใหญ่ให้คุณ
โอ้โห ตายตีนไปโดนน้ำ กูจะตายเพราะตีนกูเอง
เก่ง
กูตายเพราะตีน
ไม่รู้ใครจะไปรู้ในเกิดอย่างนี้มันเก่ง
โอเค วันนี้ทำไมคลิปนี้ดูน่าเบื่อจังนั้นผมขอจบแถวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนานเกิน
เรา
รู้สึกว่าทำไมคลิปนี้มันดูเบื่อเบื่อจังวะ
ใช่
คุณไม่สังเกตเลย
นั้น
คุณไม่สัง
บายทุกคน
นั่นเรา
เกต